สวัสดีครับ โอ๊ตจากช่อง oat amma นะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะขออนุญาตมาแนะนำนะครับกับปัญหานะครับ การใช้งานทีวีของบางท่านนะครับ บางทีว่า เราตั้งค่าทีวีไปเนี่ยอยู่ๆเราไปเจอแบบเฮ้ยเมนูเครื่องอะเปลี่ยนเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ บางทีคนเผลอกดหรือว่ามีใครไปกดเล่นอะไรเงี้ยครับ เปลี่ยนเป็นภาษาจีนบ้างภาษาอาหรับบ้าง ซึ่งเราจะแก้กลับมาเนี่ยนะครับให้เป็นเหมือนเดิมเนี่ยนะครับทำอย่างไร เดี๋ยวผมอาจจะแนะนำเป็นวิธีการนะครับ แล้วก็ทริคง่ายๆในการตรวจสอบนะครับสำหรับใครที่ใช้ทีวี LG ที่เป็น ซีรีส์ประเภทที่เป็นระบบปฏิบัติการ webOS ทั้งหมดนะครับ ซึ่งเมนูมันจะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับยังไงเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแนะนำกันเลยแล้วกันนะฮะ ก็ก่อนอื่นนี่เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปรียบเทียบก่อนแล้วกันว่าเมนูเดิมของมันเนี่ยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยนะครับหน้าตามันเป็นอย่างไรเนี่ยผมจะตั้งเมนูเครื่องเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ ก็คือสมมติอย่างกด setting ที่รีโมทไปครับ แล้วก็เลือกไปที่ หมวด all setting นะครับ มันจะเป็นสัญลักษณ์รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ไปที่หมวด general นะครับ general ที่เป็นเหมือนรูปเครื่องมือนะครับ อ่าจากนั้นนะครับบรรทัดแรกเนี่ยครับมันจะเป็นตัว language นะครับ ก็คือเป็น ภาษานะครับ เราไปหาที่เมนู language เลยครับผมก็อยู่บรรทัดแรกเช่นกันนะครับ กดเลือกเข้าไปเลย อ่าคราวนี้ก็คือมันจะมีภาษาให้เราเลือกแล้วยังไงเดี๋ยวผมจะจำลองเลยแล้วกันว่า ถ้าเกิดผมตั้งเป็นภาษา อันนี้น่าจะเป็นภาษาอาหรับนะ ผมลองทดสอบลองก่อนแล้วกัน
เอาเร็วๆเร็วๆ
สังเกตตอนนี้เมนูมันจะไปผิดเพี้ยนแล้ว ซึ่งบางทีเรากดอะไรไปเนี่ยมันงงหมดแล้วนะครับอ่าทริคนะครับก็คือจะให้เปรียบเทียบกับเมื่อสักครู่นะครับ เมื่อสักครู่ที่ ผมแนะนำเป็นก็คือให้จับจุดจากสัญลักษณ์นะครับ ก็คือเหมือนเดิมว่าถ้าเกิดเรากดตัว ปุ่มที่รีโมทเหมือนเดิมนะครับ ก็คือให้กดเป็นสัญลักษณ์รูปฟันเฟือง นะครับ ให้จับจุดตรงนี้ครับ ให้เลือกตัวสัญลักษณ์ด้านล่างสุดนะครับ ที่เป็นจุดสามจุดนะครับบางรุ่นอาจจะอยู่ด้านขวาหรือด้านซ้ายนะครับ ให้เลือกจุดสามจุดด้านล่างสุดเช่นกันนะครับ ผม เลือกเข้าไปเลย จากนั้นนะครับ สัญลักษณ์หน้าต่อมาเนี่ยนะครับตั้งแต่ สองพันสิบสี่ จนถึง สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ ให้เราเลือกมาที่สัญลักษณ์รูปตัวเครื่องมือนะครับ บางรุ่นอาจจะเป็นกระเป๋าเครื่องมือแต่จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ที่เป็นตัวรูปประแจหรือเครื่องมือนะครับ ให้กดเข้าไปเลย นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับตัวบรรทัดแรกเนี่ยมันจะถูกกำหนดไว้ให้เป็นการตั้งค่าภาษานะครับ ซึ่ง บางรุ่นเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้เขียนเป็น language ก็ได้แต่ว่าให้เราจับจุดว่าเป็นบรรทัดแรกนะครับ ในโหมดเครื่องมือนะครับ กดเลือกไปเลย อ่าคราวนี้นะครับบรรทัด หน้าถัดมานะนะครับ มันจะมีขึ้นเป็นวงเล็บว่าเมนู language นะครับ แต่ถ้าเกิดบางรุ่นรุ่นเก่าๆหน่อยเนี่ยโอเคมันไม่เขียนเราก็ให้จับจุดเป็นบรรทัดแรกเช่นกันนะครับ กดเข้าไปเลย นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราเลือกแก้เป็นภาษาที่น่าจะเข้าใจง่ายสุดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ให้เลือกเป็น อังกฤษนะครับ ไว้ก่อนเลย คราวนี้ด้านซ้ายหรือด้านขวาเนี่ยอันนี้แนะนำว่าอาจจะต้องเดาเอาแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดขวาก่อนนะฮะ อ่าไม่ได้นะครับกดใหม่นะครับ เปลี่ยนเป็นซ้ายแทนอันนี้ไม่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับมันจะแค่ถามว่าเราจะยืนยันหรือเปล่าอะไรเงี้ยโอเคคราวนี้พอมันแก้ได้แล้วเนี่ยนะครับอ่ามันก็จะกลับมาเป็นหน้าเมนูเดิมเราจะไปตั้งเป็นภาษาอื่นๆก็ได้นะครับ อ่าอันนี้จริงๆก็คือถ้าเกิดเอ่อใครใช้เป็นภาษาไหนที่ถนัดอยู่แล้วเนี่ยก็เลือกได้ตามปกตินะฮะแต่ว่าพอดีอันนี้ก็คือเผื่อไว้ถ้าเกิดแบบบางทีเป็นภาษาที่เราไม่คุ้นเคยอะครับหาวิธีการแก้กันนะครับก็ลองดูอ่ะเดี๋ยวผมจะลองแก้เป็นจีนให้ด้วยอีกทีหนึ่งแล้วกัน
โอ้มึงก็บอกเขาไปดิว่ามึงเป็นคนบอกให้พี่ถาม
อ่ะอันนี้นะครับคาดว่าน่าจะเป็นภาษาจีนนะเดี๋ยวผมกดเลือกไปเลย
บอกพี่ถาม
อ่ะก็คือเดี๋ยวผมจะแนะนำเป็นสูตรเดิมนะครับก็คือให้เรากด setting รูปฟันเฟืองที่รีโมทนะครับอ่าเป็นการทวนไปเลยแล้วกันนะครับให้เลื่อนลงมาหาบรรทัดล่างสุดเลยนะครับที่เป็นสัญลักษณ์รูปฟันเฟืองหรือจุดสามจุดนะครับกดเลือกเข้าไปเลยครับผม อ่าจากนั้นให้เลื่อนมาหาที่สัญลักษณ์รูปประแจหรือเครื่องมือนะครับ นะครับอ่าและเมนูย่อยเนี่ยให้เลือกบรรทัดแรกเสมอนะครับ ส่วนเมนูหน้าต่อมานะครับก็ให้เลือกบรรทัดที่หนึ่งเสมอนะครับก็คือให้เรากดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอที่ว่ามันจะมีเป็นแบบภาษาอื่นๆขึ้นมาให้เลือกนะครับอ่ะนั้นเราก็เลือกเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองแก้เป็นภาษาไทยเลยละกัน อ่ะภาษาไทยประเทศไทย อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับใช้ดาวเอาเดี๋ยวผมจะลองกดเป็นทางซ้ายก่อนละกันนะครับ อ่าถ้าไม่ได้เห็นไหมมันรอบเมื่อกี้ภาษาอาหรับต้องเลือกซ้ายนะครับแต่ว่าอันนี้ภาษาจีนนะครับให้เลือกขวา นะครับ อ่าคราวนี้หน้าเมนูเนี่ยจะเป็นภาษาไทยละนะครับ อ่าก็คือวิธีการเนี่ยก็คือใช้เป็นวิธีการจับจุดจากสัญลักษณ์นะครับที่โชว์นะครับแค่นั้นเองนะครับยังไงก็ถ้าใครเจอปัญหาตรงนี้ก็ลองทำกันดูก่อนก็ได้ครับซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายมากๆนะครับใช้เวลาไม่นานเลยนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็ฝากช่อง oat amma ไปด้วยนะครับสวัสดีครับ